นี่มันไม่ใช่ราชาซากศพ ราชาซากศพไม่ได้อ่อนแอขนาดนี้ ไม่ต้องไปกลัว ทุกคนลุกขึ้นสู้ได้เลย
รับทราบครับผบ.
น่าเกลียดมากเลย นี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
ผบ.ครับ ดูเหมือนว่าวอล์กเกอร์พวกนี้มันจะอ่อนแอลงทันทีเลย ก่อนหน้านี้มันยังเคลื่อนไหวเร็วและทรงพลังอยู่เลย แต่ตอนนี้มันเชื่องช้ามาก
เป็นไปได้ไหมว่าที่วอล์กเกอร์พวกนี้ดุร้ายผิดปกติ มันจะเป็นเพราะไอ้ตัวน่ารังเกียจตัวนี้งั้นเหรอ
มาเลยทุกคนเร็วเข้าพวกเรา การบุกทะลวงเข้าไปจะสำเร็จเร็วๆนี้แล้ว ยาฮู ว้าวมันนานมากแล้วนะเนี่ยที่ฉันไม่ได้ว่ายน้ำในสระแบบนี้ สุดยอดไปเลย
อะเสี่ยวหนานเธอสาดน้ำใส่ฉันงั้นเหรอ พวกเรากำลังเล่นเกมกันอยู่ นายเองก็ไม่ได้ด้วยกันสิ
อย่าลืมด้วยล่ะว่าต้องเล็งไปที่จุดนั้นโดยที่มือห้ามสั่นผมจะพยายามไม่ให้มันสั่นครับ พี่หวังพี่ไม่ได้บอกว่าจะสอนผมว่ายน้ำหรอกเหรอลงมาเร็วเข้าอย่ามัวแต่ยืนเฉยๆเซ่ รออีกแป๊บหนึ่งนะเสี่ยวเยี่ยนกับฉันกำลังย่างเนื้อเสียบไม้พวกนี้อยู่นะไม่งั้นเดี๋ยวพวกเธอจะไม่มีอะไรกินกัน ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เจ้าหน้าที่เหมียวและเสี่ยวเย่ก็เก็บตัวอยู่ในห้องและไม่ยอมออกมาเลย ให้ตายเถอะฉันไม่ควรไปทำแบบนั้นกับพวกเธอสองคนเลยแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะต้องจัดการกับเรื่องนี้ยังไงฉันควรทำยังไงดีแต่เนี่ย
พี่หวัง พี่ทำฉันเจ็บ ในเวลานั้นดูเหมือนว่าพี่หวังจะสูญเสียสติของเขาไปเลย ตอนนี้เขายังเป็นพี่หวังที่ฉันชอบอยู่หรือเปล่านะ หรือว่านั่นคือใบหน้าที่แท้จริงของเขากันแน่ เสี่ยวเยี่ยนเหรอ ฉันยังไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น เสี่ยวเย่ นี่ฉันเอง เจ้าหน้าที่เหมียวเหรอ เจ้าหน้าที่เหมียว คุณมีอะไรหรือเปล่า คือว่า เสี่ยวเย่ ฉันคิดว่าฉันมีเรื่องที่จำเป็นต้องคุยกับเธอนะ มันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ระหว่างฉันกับหวังปิง อย่าพูดเลยนะ อย่าพูดอีกเลย ขอโทษนะเสี่ยวเย่ ในตอนนั้นสถานการณ์มันบังคับให้ฉันทำแบบนั้นจริงๆ ฉันเหมียวหรูหยุน ไม่ใช่ผู้หญิงที่จะไปขโมยผู้ชายของคนอื่นหรอกนะ ต่อจากนี้ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเธอและหวังปิงอีกแล้ว เจ้าหน้าที่เหมียว คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันไม่ได้ตำหนิคุณเรื่องนั้น ฉันก็แค่กลัว เอาเป็นว่าพวกเรามาคุยกันดีๆ และพูดถึงสิ่งที่อยู่ในใจของกันและกันก่อนนะ โอเคไหม
ว้าว เป็นบาร์บีคิวที่น่ากินมากเลย หอมมากเลยอ่ะ ผมไม่ได้ฝันไปหรอกใช่ไหม มันคือบาร์บีคิวจริงๆเหรอ
โอ้โห ฉันอยากกินมาแล้วอะ
ข้าวโพดปิ้งแฮมย่าง ของโปรดฉันเลย
พวกเธอมัวอ้ำอึ้งอะไรกันอยู่ล่ะ ไม่งั้นลุงหลี่จะฟาดหมดทุกจานเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าปีกไก่ย่างนี่ของโปรดฉันเลย มันจะดีกว่านี้ถ้าเบียร์พวกนี้มันเย็น พี่ปิง ในมือของคุณ มันคือเบียร์จริงๆเหรอ ใช่แล้วล่ะ นายเองก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว มาลองดูสักขวดสิ อ๋อ รู้สึกสดชื่นมากเลย เรากับว่าทุกรูขุมขนทั่วร่างกายกำลังถูกเปิดออกเลย มันสุดยอดมากเลยจริงๆ มันมีความสุขจริงๆนะ นี่สินะรสชาติของความเป็นผู้ใหญ่นะ แค่เบียร์ขวดเดียวเนี่ยนะ
พี่คะ มันจะไม่เวอร์เกินไปหน่อยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าคิดเหมือนกับครั้งแรกที่พวกเรากินหม้อไฟที่พี่หวังเป็นคนทำเลย
ใช่เลย แต่ตอนนี้พวกเราชินกับมันแล้วล่ะ อะไรนะ หม้อไฟเหรอ พี่ปิง คุณเป็นเทพมาจากที่ไหนงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้พวกนายสองพี่น้องที่เข้ามาร่วมกับพวกเรา งั้นคืนนี้พวกเรามาทานหม้อไฟกันเถอะ
จริงเหรอจริงเหรอ ลุงหลีอยากให้ฉันเทให้คุณเพิ่มไหม
ไม่ต้องหรอกเสี่ยวเยี่ยน ปิงน้อย ถ้าฉันจะไม่ผิดแล้วก็ นายจะกลับไปคืนนี้แล้วใช่ไหม ใช่แล้ว คืนนี้ผมก็ต้องกลับแล้วล่ะ กลับเหรอ พี่ปิง คุณจะกลับไปไหนเหรอ ฉันมีบางอย่างที่อยากจะฝากนายจัดการหน่อย น่าจะประมาณ7 วันได้ ส่วนเรื่องรายละเอียดก็ ไม่จำเป็นต้องพูดหรอก พี่ปิง คุณมั่นใจได้เลย ผมจะดูแลทุกคนให้เอง เจ้าเด็กน้อยคนนี้รู้สถานการณ์ดีนี่ ถ้าอย่างนั้นก็ขอฝากนายดูแลพวกเขาหน่อยนะ ไม่ต้องกังวลหรอก พี่ปิง ที่นี่มีผมกับลุงหลี่ด้วยทั้งคน ปิงน้อย มาสูบบุหรี่กับลุงหน่อยสิ ลุงมีเรื่องที่อยากจะคุยกับนายตามลำพังน่ะ เอ๊ะ ได้ครับ ขอบคุณครับลุงหลี <coughs> ลุงลี ผมยังไม่เคยสูบเจ้านี่มาก่อนเลย คุณเอาไปสูบเองเถอะนะ ว่าแต่ลุงหลีคุณมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมเหรอ ให้ตายสิ นายนี่มันเด็กจริงๆเลย นายเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะ ที่มีแต่ผู้หญิงสวยๆมาชอบนะ เอ๊ะ คุณรู้เรื่องนั้นแล้วงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอนสิ ลุงแบบฉันเคยผ่านการต่อสู้มาตั้งมากมาย และสิ่งพวกนั้น นายคิดว่าจะซ่อนมันจากฉันได้อย่างนั้นเหรอ นายได้ทำแบบนั้นกับเสี่ยวหยุนลงไปแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว ผมขอโทษที่ผมมาทำกับเธอแบบนั้น ผมนี่มันต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานจริงๆ หนุ่มสาวรักกันมันจะเป็นอะไรล่ะ อย่าไปจริงจังมากนักเลย ฉันไม่โทษนายหรอกนะ นายมันมีเสน่ห์จริงๆนั่นแหละ นายเองก็เหมือนกับฉันตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันเข้าใจนายนะ เอ๊ะ ใครแล้วกับใครนะ เอ๊ะ เกือบสารภาพไปแล้วไหมล่ะ ดูเหมือนว่าลุงหลี่จะยังไม่รู้ว่าฉันไปทำอะไรกับเจ้าหน้าที่เหมียวสินะ แน่นอนว่าก็ต้องหมายถึงนายกับเสี่ยหยุนน่ะเซ่ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นเจ้านายของเธอ แต่ฉันก็เห็นเธอเป็นเหมือนลูกสาวของฉันเสมอ นายอย่ามองว่าเธอเป็นคนเย็นชาและไร้มนุษยธรรม แต่ลึกๆแล้วภายในหัวใจของเธอก็ยังอ่อนไหวและนุ่มนวล เธอก็เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆที่ต้องการความรัก แต่ด้วยเหตุผลทางครอบครัวของเธอ เธอกลัวว่าครอบครัวของเธอจะถูกทำร้าย เลยมักจะแสร้งว่าทำเป็นดุร้ายเสมอ ทำให้เธอไม่เคยมีความสัมพันธ์กับใครเลยจนถึงตอนนี้ ไม่มีทางหรอก เจ้าหน้าที่เหมียวสวยมากๆเลยนะ จะต้องมีผู้ชายดีๆหลายคนมาตามจีบเธอสิ ใช่ไหม เจ้าหน้าที่เหมียวไม่ได้คบกับใครเลยเหรอ ถึงแม้ว่าเธอจะสวย แต่ความเย็นชาของเธอก็ทำให้คนพวกนั้นยอมถอยไปน่ะ ตั้งแต่เธอได้มาพบกับนาย นายก็ได้ติดต่อกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วฉันก็สัมผัสได้ถึงความตั้งใจของเสี่ยวหยุน เธอน่ะจะต้องตกหลุมรักนายไปแล้วแน่ๆเลย คือนี่มัน ลุงหลี สิ่งที่คุณพูดมันจริงเหรอ เจ้าหน้าที่เหมียวเนี่ยนะ ชอบผม เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่เหมียวพูดก่อนหน้านี้ จะไม่ได้รับผลกระทบจากฤทธิ์ของยา แต่เป็นความจริงจากใจของเธอ
จริงๆ แล้วนี่ก็คือความต้องการของฉันจริงๆ มาเถอะ อย่าอดทนอีกต่อไปเลยนะ
แต่ทุกคนก็รู้ความสัมพันธ์ของนายกับเสี่ยวเย่ดี ดังนั้นฉันจึงได้บอกนายไงล่ะ ว่านายมันโชคดีที่มีแต่ผู้หญิงสวยๆมาชอบนะ เฮ้อโชคดีอะไรกัน ตอนนี้ผมไปกังวลเกี่ยวกับพวกเธอทั้งสองคนมากเลย เหตุผลที่ฉันเรียกนายมาคุยก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละ ฉันรู้ว่านายกำลังกังวลเกี่ยวกับพวกเธอทั้งสองคนยังไงล่ะ อันที่จริงแล้วนะ ปิงน้อย นายไม่ต้องกังวลไปหรอก ยังไงซะ นี่ก็เป็นวันสิ้นโลกแล้ว นายสามารถควบสองได้เลยนะ ฮิฮิฮิมันสามารถทำแบบนั้นได้ด้วยนี่นะ ไม่ไม่ไม่ลุงลี อย่ามาล้อเล่นกับผมแบบนี้สิ ผมทำเรื่องขี้โกงแบบนั้นไม่ได้หรอก นายคิดที่จะทรยศหัวใจของเสี่ยวอยู่ของฉันงั้นเหรอ และลุงลีใจเย็นก่อน ความรักมันก็เหมือนกับสายฝนและน้ำค้างนั่นแหละ มันจะอยู่รวมกันได้ยังไง ปิงน้อย หากนายใช้กฎแบบเดิมๆในอดีต มันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ เอ๊ะ พวกเราแค่มีชีวิตอยู่ไปวันๆในโลกหลังหายนะนี้ และฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าพรุ่งนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไหม ความสนุกสนานตามกาลเวลา มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ และมันเป็นเรื่องยากที่เสี่ยวหยุนจะพบกับคนที่เธอชอบ แน่นอนว่าในฐานะที่ฉันเป็นเจ้านายของเธอ ฉันก็ต้องช่วยเธออยู่แล้ว แต่นายน่ะเป็นหนึ่งในนั้น และจะไม่มีใครที่จะมาตัดสินใจเรื่องพวกนี้ได้นอกจากนาย นั่นคือทั้งหมดที่ฉันจะบอก นายลองไปพิจารณาเรื่องที่เหลือด้วยตัวเองดูเถอะ อย่าทำให้ความคาดหวังของลุงหลี่คนนี้ต้องผิดหวังล่ะ นั่นมัน มีผู้ชายที่ไหนบ้างล่ะที่ไม่อยากจะเปิดฮาเลมน่ะ แต่ถึงแม้ว่าฉันจะต้องการ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เหมียวกับเสี่ยวเย่จะยอมรับมันได้ไหม
ตอนนั้นฉันโทษหวังปิงไม่ได้เลยจริงๆ จินเย่ได้ใช้ยากับฉัน ฉันคิดว่าหวังปิงก็น่าจะถูกวางยาด้วยเหมือนกัน นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้สิ่งต่างๆเริ่มควบคุมไม่ได้ ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมฉันถึงรู้สึกว่าพี่หวังเปลี่ยนไปเป็นคนละคน กลับกลายเป็นว่าพี่หวังถูกวางยานี่เอง อย่าไปโทษหวังปิงเลยนะ มันไม่ใช่ความผิดของเขา และเธอก็ไม่จำเป็นต้องตำหนิเขาด้วยวิธีนี้แล้วล่ะ เจ้าหน้าที่เหมียว คุณก็ชอบพี่หวังด้วยใช่ไหม ก็คือว่า เจ้าหน้าที่เหมียว อย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดนะ ฉันไม่ได้ถามเรื่องนี้ เพราะกลัวว่าคุณจะแย่งพี่หวังไปหรอก ฉันคิดว่าถ้าเจ้าหน้าที่เหมียวชอบพี่หวังด้วยเหมือนกัน ฉันก็ไม่รังเกียจหรอกนะ เสี่ยวเย่ อย่าไปคิดมากเลย ฉันก็บอกแล้วไง ว่าฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบนั้น เพราะงั้นแล้ว ฉันจะไม่ชอบหวังปิง แต่ว่าเจ้าหน้าที่เหมียว คุณตกลงตามนี้นะ เสี่ยวเย่ ไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกแล้ว เรื่องความรัก ฉันมักจะดูถูกมันมาโดยตลอด สำหรับฉันแล้ว ความรักมันไม่จำเป็นเลย สิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไป โอเคไหม ตกลง แต่มันเห็นได้ชัดเลยนะว่า เจ้าหน้าที่เหมียวกำลังช่วยพี่หวังอยู่
เอาละเวลาก็จะหมดแล้ว ฉันควรจะไปได้แล้วล่ะ ตาโจ้วันไหนที่ฉันไม่อยู่นายจะต้องดูแลคนอื่นๆให้ดีๆ เข้าใจไหม ไม่ต้องห่วงพี่ปิง ผมจะดูแลพวกเขาอย่างดีเลย
พี่หวังกลับมาให้ตรงเวลาด้วยนะ
พวกเราจะดูแลตัวเองอย่างดีเลย มั่นใจได้ ฉันจะกลับมาให้ตรงเวลาแน่นอน พวกเธอก็แค่ดูแลตัวเองให้ดีๆก็พอแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ เสี่ยวเย่ เจ้าหน้าที่เหมียว พี่ปิงเขาเข้าไปในห้องแบบนั้น แล้วเขาจะออกไปจากตรงไหนกันล่ะ แล้วพี่ปิงเขาจะกลับมาเมื่อไหร่เหรอ ครั้งที่แล้วพี่เขาก็ออกไปแบบนี้แหละ พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาออกไปได้ยังไง ยังไงก็ตาม เขาจะกลับมาอีกครั้งในอีก7 วัน
ใช่แล้ว พี่ตาจูไม่จำเป็นต้องกังวลหรอกนะ
หรือว่าพี่ปิงจะเป็นผู้วิเศษอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะมีแค่ฉันเท่านั้นที่รู้ความลับนี้ ไม่ต้องห่วงครับพี่ปิง ผมจะเก็บไว้เป็นความลับอย่างดีเลย ว้าว ฉันไม่คิดเลยว่าพวกนายสองคนจะดำเนินงานได้ไวขนาดนี้ ไม่เพียงแต่หน้าร้านเท่านั้นยังเริ่มการปรับปรุงอีกด้วยงั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันสัญญาไว้แล้วนี่ แน่นอนว่าจะต้องทำให้ได้อยู่แล้ว แถวนี้เป็นย่านการค้าที่คึกคักและมีผู้คนมากมาย ฉันใช้เงินไปเยอะเลยเพื่อซื้อร้านนี้ นอกจากนี้มันยังตกแต่งตามความต้องการของนายอีกด้วยนะ มันจะไม่หรูหรามากเกินไป เรียบง่าย และดูเคร่งขรึม เพื่อให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาใช้เงินไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น การลงทุนมันเป็นเรื่องเล็กน้อยในช่วงแรกของธุรกิจ ตราบใดที่พวกนายทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ช้าก็เร็ว พวกนายก็จะได้กำไรคืนมาแน่นอน หวังปิง นายจำอาเฉียงที่เคยแข่งรถกับพวกเราครั้งล่าสุดได้ไหม เขาบอกว่าให้พวกเราไปที่บ้านของซิงหัวน่ะ จำได้สิ ทำไมจู่ๆพวกเขาถึงเรียกพวกเราไปล่ะ นายพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขาบ้างไหม ฉันได้ไปตรวจสอบมาแล้วล่ะ ปรากฏว่าพวกเขาไม่ใช่ลูกคุณหนูร่ำรวยธรรมดาธรรมดา ถ้าให้ลองยกตัวอย่างแล้วก็ อาเฉียงเป็นนักเรียนที่มีความสามารถมากที่จบจากฮาร์วาร์ด หลังจากที่เขาสำเร็จการศึกษา เขาก็ได้เริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองในซิลิคอนวัลเลย์และได้เริ่มวิจัยพัฒนาซอฟต์แวร์หลายตัว แต่มีอยู่หนึ่งตัวที่มีราคาถึง 30 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ยิ่งเป็นหลิวซิงหัวยิ่งแล้วใหญ่เลย ครอบครัวของเขาเป็นหนึ่งในสามสกุลหลักของเมืองของพวกเรา เขาเป็นทั้งลูกคุณหนู และยังเคยเป็นทหารมาก่อนอีกด้วย แถมเขายังเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์ที่สุดในมหาลัยซิงหัว นอกจากธุรกิจอัญมณีแล้ว ยังมีกองทัพทหารรับจ้างในแอฟริกา ซึ่งได้รับการฝึกฝนจากครอบครัวของเขา โดยการให้พวกเขาคอยปกป้องการขุดเพชร กองทัพเหรอหลิวซิงหัวมีทรัพยากรแบบนั้นอีกด้วยสินะ เป็นไปได้ไหม ถ้าฉันอยากจะซื้ออาวุธและอุปกรณ์จากเขาน่ะ เมื่อตอนที่ฉันได้รู้จักพวกเขาใหม่ๆ ก็คิดไว้อยู่แล้วว่าพวกเขาไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดา ปรากฏว่าพวกเขามีเบื้องหลังที่ใหญ่มาก ยังไงก็เถอะ นายไปคุ้นเคยกับพวกเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย หลังจากที่ทานข้าวกันครั้งที่แล้ว ซิงผิงได้รู้ว่าอาเฉียงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบซอฟต์แวร์ เขาจึงไปขอให้อาเฉียงช่วยออกแบบซอฟต์แวร์เกี่ยวกับเครื่องประดับ และเขาก็คุ้นเคยกับมันอยู่แล้ว เจ้าบ้าเอ้ย นี่มันเรียกว่าพันธมิตรที่แข็งแกร่งต่างหากล่ะ เข้าใจไหม ได้สิ ในเมื่อพวกเขาเชิญพวกเราไป งั้นพวกเราก็ไปเที่ยวกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยพวกนายมาได้สักทีนะ ฉันรอพวกนายมาสักพักแล้วล่ะ โว้ แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องไม่ใช่ลูกคุณหนูธรรมดาธรรมดา วิลล่านี้มันมีขนาดใหญ่มาก การตกแต่งแบบนี้มันไม่เหมือนสไตล์คนรวยทั่วไปทั่วไปเลย ฉันควรสร้างมาด้วยดีไหมนะ หวังปิง ไง ซิงหัว ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ หวังปิง นายมาที่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม ให้ฉันพานายเดินดูรอบๆก่อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่าได้สิ โมติก้า ไม่คิดเลยนะเนี่ย ว่าคนที่มีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่จะถ่อมตัวขนาดนี้ คืนนี้เพื่อนของฉันจะพักที่นี่ ไปเตรียมห้องให้พร้อม หลังจากนั้นค่อยไปเตรียมอาหารเย็นด้วยนะ
ได้ค่ะนายน้อย ดิฉันจะไปจัดเตรียมให้ค่ะ
เอ๊ะ อ๋อ หวังปิง นายเป็นอะไรไปน่ะ ฉันไม่มีอะไรหรอก ฉันคิดว่าช่วงนี้ฉันน่าจะออกกำลังกายมากเกินไป จนทำให้ฉันเป็นไมเกรนน่ะ
คุณชายต้องการให้ฉันพาคุณไปที่ห้องเพื่อพักผ่อนหรือเปล่าคะ พวกเรามีแพทย์ส่วนตัวอยู่ด้วย เขาสามารถช่วย
ไม่เป็นไร ฉันแค่ได้ดื่มน้ำร้อนก็พอแล้วล่ะ แค่มองเธอก็ยังเป็นถึงขนาดนี้ อย่าไปเข้าใกล้น่าจะดีกว่า ถ้าอย่างนั้นก็รีบเข้าไปเถอะ เดี๋ยวฉันจะให้หมอจ่ายยาแก้ปวดให้นายเอง ไม่เก่งงั้นเหรอหรือว่ามันจะเป็นเพราะเรื่องก่อนหน้าหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ ได้เอาฉันแทบหมดแรงเลย ระบบ เอามันออกมาจากฉันทีได้ไหม
ทำไมผู้เล่นถึงดุจังเลย
ผลข้างเคียงของไวรัสนี้มันจะน่าเกลียดเกินไปไหม แค่มองเฉยๆก็อาการหนักขนาดนี้แล้วเหรอ
มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ไวรัสจะขยายความต้องการของผู้เล่นอย่างไม่สิ้นสุด หากคุณกลัวว่าจะควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณแค่ต้องหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะทำให้เกิดการกระตุ้น
ไม่มีวิธีอื่นที่จะระงับความต้องการได้บ้างเลยเหรอ มีสาวใช้สุดเซ็กซี่อยู่ทุกๆที่เลย แล้วฉันจะไปหลีกเลี่ยงได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
เว้นแต่ว่าความต้องการของคุณจะได้รับการเติมเต็มแล้ว มันก็ไม่มีทางอื่นนอกจากนี้ ยินดีต้อนรับค่ะ คุณชาย คุณชาย คุณสามารถเรียกพวกเราได้ หากว่าคุณต้องการ
เฮ้เฮ้สวัสดีสาวน้อยทั้งหลาย ให้ตายเถอะทำไมถึงมีผู้หญิงเยอะแบบนี้ล่ะเนี่ย ฉันแค่มองฉันก็ทนไม่ไหวแล้ว แม้ว่าจะมีคนร่ำรวยมากมายที่ฉันเคยเห็นในโทรทัศน์ แต่เมื่อฉันได้มาเห็นบ้านของหลิวซิ่งหัว ฉันก็เพิ่งได้รู้ว่าตระกูลชนชั้นสูงมันเป็นยังไง ไม่บอกก็รู้ว่าวิลล่านี้มันมีลักษณะเหมือนปราสาท การตกแต่งแบบนี้มันราวกับโรงแรมระดับ5ดาวเลย นอกจากนี้เขายังแนะนำพวกเราให้รู้จักกับสมบัติล้ำค่าต่างๆ ที่เขาภาคภูมิใจที่สุด แจกันโบราณล้ำค่าและประติมากรรมล้ำค่า นอกจากนี้แล้วบ้านของหลิวซิ่งหัวยังมีพื้นที่สำหรับเก็บรถโบราณขนาดใหญ่อยู่อีกด้วย แถมยังมีดาบและปืนโบราณต่างๆอีกมากมายอยู่ในตระกูลของเขา หงเฟยและคนอื่นๆไม่ได้สนใจกับเรื่องพวกนี้เลย ดังนั้นอาเฉียงจึงพาพวกเขาไปดูซอฟต์แวร์ที่เขาออกแบบและพัฒนาขึ้นมาใหม่ มาเถอะ มาลองดูซอฟต์แวร์ที่ฉันเพิ่งพัฒนาขึ้นมาใหม่ดูสิ เป็นไงบ้าง ปืนนี้มีอายุเกือบ100 ปีเลยนะ มันได้รับการดูแลอย่างดีเลยเหรอ คนอย่างฉันไม่มีความรู้ด้านมรดกทางวัฒนธรรมมากนักหรอก และฉันก็ไม่เข้าใจเรื่องของวัตถุเก่าๆแบบนี้ เพราะงั้นแล้วฉันจึงประเมินค่ามันไม่ได้หรอก ที่ฉันสนใจก็คืออาวุธปืนสมัยใหม่มากกว่า ฉันไม่รู้ว่านายพอจะมี โอ้ ไม่คิดว่านายจะสนใจของพวกนั้นด้วย ฉันก็มีนะ มันอยู่ที่นี่แหละ แต่นายจะต้องเก็บเป็นความลับนะ เข้าใจไหม
การสแกนใบหน้า ผ่าน
มาสิ เข้ามาได้เลย เอ๊ะ เป็นไงบ้าง นี่คือบ้านตุ๊กตาส่วนตัวของฉันเลยนะ แต่ว่าพวกนี้มันมาจากที่ไหน มันเป็นของจริงหรือว่าของเล่นกันแน่เนี่ย ดูเหมือนว่าเบื้องหลังของเขาจะไม่ธรรมดาจริงๆแล้วล่ะ มาสิ ลองเอาไปเล่นดู อาวุธพวกนี้ได้รับการดูแลจากนายอย่างดีเลย น่าเสียดายจริงๆ ที่นำมันมาตั้งโชว์ไว้แบบนี้เฉยๆนะ ฉันไม่ได้เอามาตั้งโชว์เฉยๆหรอก เอ๊ะ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่สามารถเอามันออกไปเพื่อได้มาสนุกสนานได้ แต่ถ้าไปสนามยิงปืนในร่มแล้วก็ยังพอเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ คิดไม่ถึงเลยนะว่านายจะมีสนามยิงปืนแบบนี้ด้วยนะ ก็แค่สร้างมันขึ้นมาเพื่อความสนุกเท่านั้นแหละ ดูเหมือนว่ามันจะสนุกน้อยเกินไปหน่อยนะ เอ๊ะ ทำไมพวกเราไม่มาวางเดิมพันกันด้วยล่ะ ความคิดนายโดนใจฉันจริงๆเลย ถ้าฉันแพ้ นายเอาเฟอร์รารี่ของฉันไปได้เลย แต่ถ้านายแพ้ นายจะต้องมาช่วยฉัน แน่นอนว่าเขาจะต้องมีบางอย่างที่เขาทำคนเดียวไม่ได้ และเขาจะต้องหาคนมาช่วยทำแทนเขา เพราะงั้นสัญญาไปเถอะ ยังไงฉันก็ไม่แพ้อยู่แล้ว ได้เซ่ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ฉันจะไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือความผิดทางอาญาเด็ดขาด ฮ่าฮ่าฮ่าที่นายพูดแบบนั้นเพราะไม่มั่นใจในฝีมือการยิงปืนของตัวเองงั้นเหรอ?